สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่รายการ Take Care ดูแลกันและกันนะคะ รายการที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันโดยบอลลุ่งเบลลิสค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของชุดสุขภาพเบลลิสสำหรับสุภาพบุรุษนะคะ ซึ่งข้างหลังเนี่ยคุณไมเคิลเราก็เป็นนางแบบอยู่แล้วเอ้ยเป็นนายแบบอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะเออจริงๆแล้วเนี่ยค่ะชุดสุภาพบุรุษแล้วก็ชุดสุภาพสตรีเนี่ยจะมีเส้นใยเหมือนกันนะคะก็คือผ้าด้านในเป็นผ้า Bio Energy และผ้าด้านนอกเป็น far infrared เช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าที่แตกต่างกันก็คือในเรื่องของลักษณะรูปแบบการตัดเย็บค่ะนะคะชุดของสุภาพบุรุษนะคะของเบลลีสนั้นเราตัดเย็บให้ออกมาในแนวของสุภาพบุรุษคือเป็นแมนชัดเจนนะคะเพื่อนๆนะคะโดยลักษณะนี้ค่ะคอที่เราออกแบบนะคะเพื่อนๆนะคะเราจะเป็นรูปตัว V นะคะแล้วก็เป็นชุดติดกันนะคะเป็น bodysuit ชิ้นเดียวกัน ลักษณะการที่เราออกแบบเป็น bodysuit ชิ้นเดียวกันติดกันแบบนี้ค่ะเพื่อหนึ่งนะคะ หลักการของเรายังคงหลักการเดิมในการออกแบบที่เป็น Golden Pattern Design ก็คือว่าเราออกแบบเพื่อให้ตรึงแนวกระดูกสันหลังค่ะให้แนวกระดูกสันหลังเนี่ยตั้งตรงดังนั้นนะคะเราจำเป็นที่จะต้องออกแบบเป็นชิ้นเดียวค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วส่วนสำคัญที่ออกแบบเป็นชิ้นเดียวแบบนี้ก็คือว่าจะทำให้นะคะรูปร่างของคุณสุภาพบุรุษเนี่ยเข้าที่นะคะแล้วก็เป็นแมนมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เป็นอกเนี่ยนะคะก็จะทำให้ขนาดของทรวงอกเนี่ยเรียกว่า อกผายไหล่ผึ่งนะคะแล้วก็ในส่วนของเอวมันก็จะไม่คอดจิกแบบผู้หญิงค่ะเพื่อนๆนะคะก็จะทำให้เอวเนี่ยเขาเรียกว่าได้สัดส่วนนะคะสมชายชาตรีอย่างนั้นมากกว่านะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกางเกงค่ะเพื่อนๆนะคะตัวกางเกงเนี่ยต้องขอบอกขอโทษนะคะ เราก็จะมีเป้าค่ะเพื่อนๆนะคะจะมีเป้าบริเวณเป้านะคะก็จะเจาะเป้าไว้สำหรับทำธุระได้ทั้งหนักแล้วก็เบานะคะดังนั้นเนี่ยก็จะสะดวกค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสุภาพบุรุษคนสูงวัยจะพบก็คือปัญหาในเรื่องของต่อมลูกหมากโตนะคะดังนั้นนะคะการสวมใส่ชุดแบบนี้ควบคู่กับกางเกงชั้นในของเราที่เป็นแบบบ็อกเซอร์เนี่ยค่ะมันก็จะดีกับ สุภาพบุรุษนะคะดีกับน้องชายของเราด้วยทำให้ไม่เกิดความอับชื้นแล้วก็จะช่วย support ด้วยค่ะจะช่วย support บริเวณนั้นเนี่ยให้ เรียกว่าอยู่ในอยู่ในลักษณะท่าทางที่ถูกต้องนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งสำหรับชุดสุภาพบุรุษเนี่ยเรามี ตัดเย็บออกเป็นในส่วนที่ขานะคะขามันจะยาวไปเหนือเข่านะคะดังนั้นสำหรับสุภาพบุรุษที่มีปัญหาในเรื่องต้นขาค่ะคนที่มีน้ำหนักตัวเกินมีน้ำหนักส่วนเกินมากๆส่วนใหญ่ต้นขาก็จะเบียดกันใช่ไหมคะเพื่อนๆการออกแบบชุดแบบนี้ค่ะทำให้เวลาเราสวมใส่เนี่ยเนื้อต้นขาเนี่ยไม่บีบรัดไม่เบียดกันดังนั้นนะคะคุณก็จะรู้สึกสบายค่ะนะคะแล้วด้วยคุณภาพของเส้นใยด้วยนะคะที่เราออกแบบ เส้นใยเนี่ยก็จะเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรานะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสบายตัวไม่ร้อนนะคะ ในฤดูร้อนเนี่ยเราก็จะเย็นสบายในฤดูหนาวเขาก็จะช่วยให้อบอุ่นนะคะ ดังนั้นนะคะสำหรับชุดสุภาพบุรุษในขณะนี้ก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ การเลือกขนาดเพื่อนๆก็อาจจะไปดูได้นะคะในคลิปต่อๆไปนะคะ แต่อยากบอกว่าในรูปแบบการตัดเย็บแล้วเนี่ยเราออกแบบมาเพื่อคุณสุภาพบุรุษโดยเฉพาะนะคะ แล้วท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่บ้านเบลลีสำนักงานใหญ่เรานะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ